สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีตัวปืนตัวเล็กสเปคเทพนะครับก็คือตัว SIG Sauer P365 นะครับจะถือปืนนิ้วนอกกรงไก ปลดแมกกาซีนนะครับเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับนี่เลยนะ ตัวนี้นะครับผมเคยรีวิวเอาไว้เนี่ยประมาณสัก2คลิปนะครับเคยทำเอาไว้แล้วนะ จับเมื่อไหร่ก็ชอบเมื่อนั้นนะครับตัวปืนเนี่ยเล็กมากๆเลยประมาณสักเนี่ยฝ่ามือปิดมิดเลยนะครับ นี่นะครับSIG 365นะครับทางด้านซ้ายของตัวปืน นะ serration หน้าหลังนะครับแล้วก็ยางนี้ก็คือคุณแจ็คเนี่ยซื้อมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้ นะครับทางด้านซ้ายของตัวปืน นี่นะครับ พลิกปืนไปนะครับดูทางด้านขวาก็จะระบุนะครับ SIG Sauer กระสุนที่ใช้คือ9x 19มิลลิเมตรนะครับ0นะครับเป็น0เอ็กซเรย์ นะครับสามารถที่จะเรืองแสงเวลากลางคืนได้นะครับแต้มจุดสีเขียว เดินได้ง่ายนะครับชัดเจนดีมากเลย แต่ด้านบนนะครับก็จะมีตัวนะครับบอกว่ามีการขึ้นลำอยู่หรือไม่นะครับตรงนี้ นะ แมกกาซีนนะครับจุได้ 12 นัด นะ Made in Italy นะครับ ผมชอบนะในคลิปนี้นะครับจริงๆเนี่ยก็อยากจะทำนะครับลักษณะของการจับถืออาวุธปืนเนื่องจากว่าที่ผมเนี่ย เห็นนะครับสมาชิกบางท่าน โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยมักจะจับถือนะครับด้วยความรีบและตกใจนะครับก็คือจับท่านี้ นี่อันตรายมากนะครับดูนะ ถ้าเผื่อว่ามีการลั่นไกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหผมว่า บาดเจ็บแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้จะลองนะครับมาทำการสาธิตนะครับการจับถือปืนแบบผิดวิธีนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับด้วย SIG Sauer P365 กระบอกนี้ก่อนจะทดสอบนะครับเรื่องของการจับปืนเดี๋ยวขอลองยิงนะครับทำกลุ่มกระสุนก่อน กับตัว365นะครับคิดถึงมาก ไม่ได้ยิงมานานนะครับเดี๋ยวยิงที่ เป้าทางด้านขวามือนะครับ ระยะประมาณสัก10 หลา ขาดนิดหนึ่งนะครับ ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเก็บปืนเข้าซอง <laughs> ลองไปดูนะครับกลุ่มกระสุนชุดแรก ตัวปืนมันเล็กนะฮะ จับแล้วก็รู้สึกมันเล็ก นี่นะครับ อันนี้4นัดแล้วก็แวบไปนัดหนึ่งเสียดาย จำนวน5นัดนะกลุ่มกระสุน จะใช้ลูกลีดลาวโนตนะครับ135เกรนนะครับยิงที่เป้าซ้ายนะครับลองดูนะ จำนวน5นัดนะครับใส่เข้าไป นานแล้วไม่ได้ยิงนะครับลองดู5นัด ยิงจบ ปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับเก็บปืนเข้าซอง ถือว่ายิงได้สบายนะครับถึงแม้ว่าตัวมันจะเล็กเนี่ยแต่ว่าก็โอเคนะ พอได้อยู่ กลุ่มกระสุนนะครับนี่ที่ยิงไป นะครับ4แล้วก็5อันนี้ยิงไปนะครับชุดนะครับอีกชุดหนึ่ง นะ เดี๋ยวลองนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมลองยิงนะครับระยะใกล้โอเคค่อนข้างตรงแต่พอไกลเนี่ยกลุ่มกระสุนเนี่ยมันจะเป๋ไปทางซ้ายค่อนข้างมาก นะยิ่งไกลยิ่งออกเยอะนะครับแสดงว่าในการยิงเนี่ยระยะนี้ผมต้องเผื่อ สักคืบหนึ่งจากเพจ เดี๋ยวลองดู เผื่อคืบหนึ่ง นะเล็งไปทางขวาของเพจนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดนต้องเผื่อหน่อยหนึ่งนะยิงตรงๆเนี่ยมันจะไซส์ออกนะครับก็ต้องเผื่อขวานิดนึง นะมาเดี๋ยวซ้ำอีกหนึ่งนัดนะครับกับระยะไกลนะครับสุดสนามตรงนู้นนะที่เห็นอยู่ ทีนี้เปลี่ยนกระสุนนะครับเป็น NRC แล้ว นะหัวเคลือบดำนะครับ ระยะนู้น สุดสนามนะครับลองดูนะ เรียบร้อย มานะครับทีนี้เดี๋ยวจะทดสอบนะครับอย่างที่บอกไปว่าในการจับถือนะครับอีกทีนะ ปลดแมกกาซีนนะครับ ปืนปลอดภัย การจับถือที่ถูกต้องก็คือ thumb forward นะครับจับแบบนี้แต่ว่าจังหวะที่รีบๆนะคือรีบเลยนะครับก็เอามือเนี่ยข้ามมา เนี่ยจับท่านี้เลยฮะข้ามมาแล้วก็เกิดยิงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมมักจะเตือนว่ามันจะเกิดอาการบาดเจ็บจากตัวสไลด์เนี่ยมันเดินถอยหลัง แล้วก็จะไปกินเนื้อ นะเดี๋ยวผมจะลองสาธิตนะครับด้วยการใช้กระดาษนะครับปิดเอาไว้ ท่านี้ ประมาณนี้นะครับนะท่านี้จะเห็นว่ามันเกยสไลด์อยู่นิดนึง นะแล้วก็จะลองยิงดู นะครับสมมติว่ากระดาษด้านบนเนี่ยคือ อุ้งมือของเรานะครับผิวหนังของเรา อ่ะลอง อันนี้ลงก่อนนะครับแป๊บนึงนะ อึ๊บทีนี้ ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นก็ลองยิงดูสังเกตที่กระดาษนะครับ เรียบร้อย ฉีกเลยนะ ก็แน่นอนนะครับว่าสไลด์นี่มันเดินค่อนข้างแรง นะครับ ฉีกออกไปเลยนะกระดาษ ถ้าเป็นมือของเราก็เนื้อฉีกแน่นอนนะครับ ปืนปลอดภัย นะระมัดระวังด้วยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวดูนะครับในมุมของ ตรงนี้นะครับคุณแจ็คก็คือถือว่าจับเลยขึ้นไปแบบสูงๆเลยนะครับตรงนี้ เลยขึ้นไปนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มยิง เรียบร้อยนะครับดูที่กระดาษนะสังเกตนะครับ ถ้าเป็นเนื้อของเราก็ฉีกแน่นอน รับประกัน นะประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับผม ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว SIG 365 นะครับปืนปลอดภัยนะกระบอกนี้นะครับปืนปลอดภัย ก็ถือว่าเป็นตัวปืนที่ผมก็ยังชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับให้คะแนนเนี่ยก็คือเรียกว่า10เต็ม10เลยนะกับตัวปืนที่ยอดเยี่ยมนะครับกระบอกนี้นะยิงใกล้ก็ดียิงไกลก็ไม่พลาดนะครับส่วนเรื่องของการจับถือก็เน้นย้ำนะครับเป็นห่วง ที่ออกมาทำคลิปเนี่ยเนื่องจากเป็นห่วงนะครับถ้าจับแบบนี้เมื่อไหร่ก็โอกาสบาดเจ็บแล้วก็ได้เลือดสูงมากนะระมัดระวังนะครับในการจับปืน นะ ก็เอาประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของปืนนะครับคุณแจ็ควันนี้อยู่กันมายาวๆนะครับยิงกันค่อนข้างเยอะนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณแจ็คเพียงสูงและก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ